กูยอมเปลี่ยนสูตรเป็นสีชมพู นั่นเอาแล้วแล้วใครให้เขาเปลี่ยน เด็ดแม่บอกในบทเพลงหมดแล้วนะกูบอกก่อน
Like I'm a cover It's that town it's our last departure.
เชี่ย ท่อนนี้แม่งเอาจัด
ที่เอาแต่พลามันคงว่างการกูเตรียมจะข้ามมันทันล่าชันและไม่มีคำว่าอ้างต้องกูสร้างมันลุยให้ตายกันไปข้างจนกู
กูแปลไม่ออกไม่ใช่เฮียหรอกไอ้สัตว์ หยอกหยอกหยอกพี่กบชาร์กอะที่หน้าเหมือนพี่กิตทีแมนดาวอะ กลับมาเดือนเมษาแล้วเดี๋ยวกูจะเอามาอยู่ SMD ด้วยมันน่าจะเติมแสนสองแสนแน่นอนตอนนี้มาเรียนมาเรียนต่ออยู่ที่ฝรั่งเศส กูฟังมานิดเดียวเอง เชี่ยโจรสลัดที่มีนามว่าโอเวอร์แล้วเปลี่ยนอะ ใครบ้างวะเนี่ย
กูผ่านทุกอย่างมาหนักแค่ไหนไม่มีใครรู้กูเดินมาไกลแต่ใจและลุยกันไปกับเพื่อนที่รู้กูไต่ไปบนบันไดและหักมาไกลจากฝุ่นที่คลุกกูบุกกันไปในทุกสมัยจะเป็นยังไงเดี๋ยวมึงได้รู้อย่าบอกว่าถ้าไม่โซเวอร์กูลุกขึ้นยืนมาโชว์เริ่มมึงมีหน้ากากอยู่
เชี่ยเรือล่ม ต้องพาวนะอย่างเงี้ยต้องพาว
ตรงหน้าผากและยังประดับที่ตัวเพิ่มกูบอกอย่าคิดว่าดูไม่ออกไม่ใช่ไม่รู้แค่กูไม่บอกถ้าอยากจะเล่นกันมาสภาพสุดท้ายกูจะไม่ปลอบ ที่เอาแต่พลามันคงว่างการกูเตรียมจะข้ามมันทางลาดชันและไม่มีคำว่าอ้างต้องกูสร้างมันลุยให้ตายกันไปข้างจนกูล่างพังถ้าเพื่อนกูเจ็บพวกมึงต้องจบแล้วมันเป็นเหตุที่มึงต้องหลบเพราะถ้ากูเก็บมึงต้องสบโดนกูเด็ดมึงทั้งหมดแล้วมึงอย่าหวังจะกำหนดไอ้สัสและทำมาตลอดกูทำกันมาก่อนนะครับแล้วก็เคลื่อนไปกับเพื่อนที่
เชี่ย
support พวกมึงอย่าสเปซสปายอย่ามาเช็คระดับของพวกกูมันสปอร์ตผลงานที่มีมันจะบอกว่าใครมันกระจอกถ้ามึงไม่ใช่เพื่อนมันจะเป็นต้องมากอดพลังของพวกกูมันอย่าว่าสมระดับมึงอย่าหาเพราะเป็นได้แค่กระสอบไอ้สัส
เฮียเฟี้ยวว่ะ
พวกกูไร้รักสู้กันมามากกว่าที่ไฟนับมิตรภาพของพวกกูคือที่สุดไม่ต้องมาพิสูจน์อะไรให้มากมายละกูจะลุยไปจนสุดสายคงยากที่ใครจะมาหยุดไหวและนี่คือเดิมพันครั้งสุดท้ายไม่ว่ายังไงต้องถึงจุดหมายไอ้สัส
ไรรักกูไรฤทธิ์พวกมึงอย่าคิดกลาง สองพันยี่สิบสาม กูเริ่มต้นใหม่แต่กูออกตัวแบบทิ้งห่างกูยอมเปลี่ยนสูตรเป็นสีชมพูอย่าห้าวมากระวังเด็กขี้แค้นจะทำมึงหนีลงรู
เออจริง กูยอมเปลี่ยนสูตรเป็นสีชมพู นั่นเอาแล้วแล้วใครให้เขาเปลี่ยน เด็ดแม่บอกในบทเพลงหมดแล้วนะกูบอกก่อน สวย ไม่อันนี้กูกูยอมรับอันนี้กูกูเป็นยืนยันให้เสียงหนึ่งเด็กขี้แค้นจริงกูบอกให้
หนวดเสืออย่ามากระตุกระวังสะดุดหลุมพรางกลัวความรู้สึกของพวกพ้องของกูเป็นจุดศูนย์กลางกูของจริงหรือของปลอมมึงลองเอาไปถ่วงดุลว่ากูกินแต่บุญเก่าสงสัยมึงอยากได้ส่วนบุญเดี๋ยวกูถีบให้บิดงอจะกูดับจิตจนมึงปิดจออย่าคิดสะกิดแล้วอย่าเผลอมาเหยียบตีนเดี๋ยวตีนมันจะติดคอต้องค่อยๆคืบหน้าแม้ทางมันจะมืดมากหรือต้องข้ามระนาบคลื่นอยู่ให้เป็นเย็นให้พอแล้วทุกอย่างมันจะราบรื่น
อ้าวหมึกเฮียอะไรนะอันนั้นพี่เกตไอ้เหี้ยเอ้ยพี่ชาลี
เราสงบไม่สบตาใครกูแนะนำให้มึงหลบทางไปอย่างกูสยบเอาไปกลบฟางไฟกูเก็บหมดไม่ให้เป็นโจทย์คาใจประจันหน้าวิ่งบนลาดยางไม่สนฟางหญ้าที่อยู่ ข้างทางผลงานพวกกูมีให้เห็นไม่จำเป็นต้องพูดอะไรให้มากความ We started farming harder, we blast more fast like charger. Don't care the fucking barker, yeah, cause my life is darker. I have a lot of partners, so we live it like a armor cover.
เชี่ย
It's that tell, it's our last departure.
ท่อนนี้แม่ง เอาจัด
ที่เอาแต่พลามันคงว่างการกูเตรียมจะข้ามมึงทั้งราชันและไม่มีคำว่าอ้างต้องกูสร้างมันลุยให้ตายกันไปข้างจนกูล่างพังถ้าเพื่อนกูเจ็บพวกมึงต้องจบน้ำมันเป็นเหตุที่มึงต้องหลบเพราะถ้ากูเก็บมึงต้องสบต้องกูเด็ดมึงทั้งหมดแล้วมึงอย่าหวังจะกำหนดไอ้ตามเนี่ยทำมาตลอดกูทำกันมาก่อนนะครับแล้วก็เคยไปกับเพื่อนที่
กูแปลไม่ออกไม่ใช่เฮียหรอกไอสัตว์ หยอกหยอกหยอกพี่โกหยอกหยอกครับพี่
support พวกมึงอย่าสเปซสปายอย่ามาเช็คเป็นระดับของพวกกูมาสปอร์ตผลงานที่มีมันจะบอกว่าใครมันกระจอกถ้ามึงไม่ใช่เพื่อนมันจะเป็นต้องมากอดบัลลังก์ของพวกกูมันยังว่าส่วนระดับมึงอย่าหาเพราะเป็นเด็กแค่กระสอบไอ้สัสพวกกูไร้รักสู้กันมามากกว่าที่ไฟนับมีแต่ภาพของพวกกูคือที่สุดไม่ต้องมาพิสูจน์อะไรให้มากมายละกูจะลุยไปจนสุดสายคงยากที่ใครจะมาหยุดไหวและนี่คือเดิมพันครั้งสุดท้ายไม่ว่ายังไงต้องถึงจุดหมายไอ้สัส
กูจะเดินไปกับเพื่อนจะมาสุดปลายทางเพราะก็เขาเป็นมิตรภาพที่บรรจุในคลังยังคงรันไปด้วยกันไม่ไปหลุดลายน้ำกูไม่สนแค่ก็ตามจะไม่ถูกใจกันมันก็เรื่องของพวกมึงของพวกกูกลมเกลียวเป็นครอบครัวและไม่ใช่ตัวคนเดียวกูไต่อันดับกันมาเหมือนบันไดจะกอดคอแล้วก็พากันไปถ้าพวกกู
เอ้พี่ยูมิไอไอเผา
fair play และไม่ตีใครก่อนกูขอเตือนว่ามึงอย่าเพ่นพ่านเพราะถ้าเพื่อนกูเจ็บจะไม่มีใจอ่อนกูจัดให้ถ้ามึงอยากเล่นมากพวกกูรักกันเองไม่ต้องการใครกูปักคำว่าครอบครัวไว้ตรงกลางใจไม่เป็นใครที่จะหยุดมึงดูไฟที่กูจุดกูจะไปกันได้สุดไม่ว่าทางใดไม่ต้องใส่หน้ากากเข้ามาทำเชิงมองกูดูออกกูมีแต่คำเยินยอสูตรสีดำกูจะนำคืนมาให้มันจำไว้ว่ามันจะไม่นานเกินรอไม่ว่าเจออะไรกูพัฒนาทุกอุปสรรคกูพัฒนาในพวกกูฟังแล้วกูจะจำไว้สั้นต่อให้เป็นยังไงกูยังคงเชื่อและเพราะจะรู้มันเป็นกับเพื่อนที่กู
โอ้ โอ้ ไม่มึงบอกพี่ตอนเลยหาสูตรสีใหม่รอเลย
เรื่องเพราะกูคือไรลัก
เชี่ยเฟี้ยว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 จริง เฮ้ยอะไรอ่ะ
คนมากมายที่ต้องการที่จะมีคำถามก็ให้มันถามกันมา
เฮ้ย spoil เพลงใหม่รอเลยเหรอ เอาดีนิทานอาอาอะไรอ่ะ อ้าวเอางี้เอางี้มึงฟังแล้วแล้วไปฟังกากินังมั้ง กูไม่ยอมหรอก เอาไปฟังเพลงกูบ้างอะนิทานกากินังอะ
ติดอยู่ในนิทาน และนั่นก็คือเส้นทางของผู้คน คนมากมายที่ผ่านเข้ามา ก็มีแต่
ไม่ฟังฟังไป
ล้มดังไป
เอาทำไมอ่ะ
เจ็บช้ำ
ใครบอกไว้ก่อนนะกูตีปากจริงนะเอา บอสแน่พ่อมึงครับ ไปให้ไอ้ฟ้าฟังเถอะ ไม่ห้าแสนวิวนี่คือไอ้ฟ้าฟังแล้วประมาณสี่หมื่นวิว
กูบอกทุกคนเวลาพ่ายตอนที่มึงล้มมึงยังลุกได้สันทนาของกูมันไม่เคยง่ายกูขั้นสะบัดปัดฟันจน
รถกระชา รถกระชาพ่อมึงอะใครบอกรถกระชาไอ้เหี้ย
มันหมาอยู่ในรูแล้วก็ตอนที่กู
เว้ยรถคันละแปดสิบเจ็ดสิบล้าน
นี่แหละคือนามของกูไม่ใช่ไปเล่นน้องร้องอยู่ว่าเดโดกูช้อนพวกกูมาลุมล้อมกากินังกูมาเป็นไฟร้อนตอนนี้มันลุกโชนจนทำพวกมึง
ใช่วิชั่นกระชาปะแล้วยังดีนะอยาก ต้องถามพี่ตอนแล้วถามพี่ตอนเลยเรื่องเพลงอะ
กูก็บอกมึงแล้วไงวันที่ล้มกูไม่ชอบกูจะลุกขึ้นมาเอง
ฟ้าฟังคนเดียวสี่แสนเก้าหมื่นวิว
กูจะไม่ทนแล้ว งนำทาง มันทำให้ฉันนั้นต้องรีบเดินไฟ ลีบลี ลำบากแค่ไหนกูก็จะเดินไฟในความกลัวมืดลงมันทำให้ฉันนั้นอยากวอก ไม่ว่าจะเคยเป็นผู้ใดแต่ตอนนี้ฉันก็พร้อมแล้
เห็นบอสโรเบิร์ตป่ะเห็นบอสโรเบิร์ตป่ะ เห็นเบิร์ดป่ะเยสเบิร์ดเบิร์ด
ว ตอนที่กูล้มพวกกูทุกคนลืมกันไปหมดแล้ว และพวกกูกอดคอจะเดินต่อไปไม่มีใครทำร้ายไม่มีใครทำให้กูเกรงกลัวบอกคนข้างหลังว่าศรัทธาพวกมึงมีกันหรือเปล่าถ้าว่าสุดท้ายมึงจะตายแต่ชื่อมึงยังไม่ตายบอกคนข้างหลังว่าข้างหน้ามึงไม่จำเป็นต้องแก่และวันพรุ่งนี้มันจะเช้าและเราก็เริ่มต้นใหม่
น่ามึงไม่จำเป็นต้องแก่ มันจะเช้าแล้วเราก็เริ่มต้นมา
เสียชื่ออย่าเสียสัตว์ถ้ามึงยังไม่พร้อมอย่ามาปะทะมึงจำเอาไว้กูกากีนัง พวกกูไม่เคยจะท้อถึงแม้พวกกูจะล้มกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เคยล้มกูกากีนังกูจะไปที่ใจผู้ใด แล้ววันพรุ่งนี้กูจะนำมาในมันและมา
กูแทนน้ำตาลแตกทุกรายอันนี้ก็จริง
แล้ววันสุดท้าย
เชิญคำได้เชิญ
พวกกูจะเดินต่อไป แค่ไป หรือเปล่า มึงถึงได้ยอมแพ้
ไม่กู spoil ให้เดี๋ยวลูกชายกูเนี่ยไอ้ชาร์กอะที่หน้าเหมือนพี่กิตทีแมนดาวอะกลับมาเดือนเมษาแล้วเดี๋ยวกูจะเอามาอยู่ SMD ด้วยมันน่าจะเติมแสนสองแสนแน่นอนตอนนี้มันเรียนมาเรียนต่ออยู่ที่ฝรั่งเศสเดี๋ยวมันกลับมามันจะมาอยู่ยาวเลยที่เคยมีปัญหาพี่ต๊อดจำได้ปะ
มาอีกครั้
ลูกชายคนแรกของกูเลย
ง กูจะไม่ทนแล้ว
นี่กูบอกไว้ก่อนเลยว่ามาจริง
แสงนำทางมันทำให้ฉันนั้นต้องรีบเดิน ไฟ เล็บลีลำบากแค่ไหนลำบากแค่ไหนกูจะเดินกันไป หรือเปล่า ลุกขึ้นมาอีกครั้ง
เย้เย้บอสโรเบิร์ตมึงดูมันโคตรเบียวเมื่อก่อนมันใส่แว่นแมวแต่มึงเห็นป่ะมันแต่งตัวใส่ผูกตรงผูกไทยนะเห็นไหม พาดามีโอกาสชาร์กยาก
แม้ว่าสุดท้ายกูจะไปที่ใจผู้ใด
เอ้ยไอไอพาดายาก
แล้ววันพรุ่งนี้กูจะทำมันให้มันละไม แล้ววันสุดท้าย พวกกูจะเดินต่อไป อยู่ในนิทาน และมันก็คือเส้นทางของ
เยสหมึกย่างหมึกย่างพ่อมึงครับใครบอกหมึกย่างไอ้เหี้ย
กากินัง
เอ้ากูเฟี้ยวเนาะเป็นไร ตาโอคอนเนอร์เอสเอสเอสหนึ่งสามอาจอยู่ถาวรเขาเป็นอะไรกับการอยู่ถาวรมาฮะ
อ่ะไอแดงกินนมผง
กูเข้าไปกูตีแม่งเลยพี่กูเนี่ย เอ ไอ อาจจะอยู่ถาวรกูซัดซะหรอก
ที่แอคทีฟหาย ห้าร้อยห้าสิบห้า
เอาเฮ้ยตั้มไปเลย